เต้ย จรินทร์พร เปิดปีใหม่ด้วยลุคสดใสและแอบเซ็กซี่เบาๆจัดเต็มความฮอตริมทะเลในชุดทูพีซที่ทำเอาแฟนคลับละสายตาไม่ได้เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นปี 2025 ที่สดชื่นและเต็มไปด้วยพลังบวก ล่าสุดนางเอกสาวขวัญใจแฟนๆ เต้ย จรินทร์พรได้แชร์โมเมนต์การพักผ่อนสุดชิลผ่านโซเชียลด้วยภาพและคลิปวิดีโอขณะเช็คอินที่เกาะเต่าท่ามกลางบรรยากาศสวยงามของหาดทรายขาวน้ำทะเลใสและธรรมชาติที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ แน่นอนว่าไฮไลท์ที่สะดุดตาที่สุดคือชุดทูพีซลายตาข่ายที่เผยให้เห็นผิวขาวเนียนละมุนของเธอพร้อมลุคที่ดูสดใสและแฝงความเซ็กซี่แบบกำลังดี ซึ่งเป็นลุคที่ไม่ค่อยได้เห็นจากเต้ยบ่อยนัก แต่เมื่อปรากฏขึ้นก็มักสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ เสมอ นอกจากความฮอตของลุคชุดว่ายน้ำแล้วเต้ยยังโพสต์แคปชั่นน่ารักที่บอกถึงความประทับใจในเกาะเต่า Start 2025 with this tender waves Haiti and I love you หลงรักเกาะเต่าแล้ว พร้อมบอกสถานที่เช็คอินให้แฟนๆ ได้รู้กัน งานนี้บรรดาแฟนคลับไม่รอช้าพากันกดไลค์และคอมเมนต์ส่งหัวใจกันอย่างล้นหลามบางคนยังบอกอีกว่าภาพของเต้ยในทริปนี้ทำให้พวกเขารู้สึกอยากแพ็คกระเป๋าไปทะเลตามทันที เป็นการเริ่มต้นปีที่เต็มไปด้วยความสดใสจริงๆสำหรับเต้ย จรินทร์พรไม่ว่าจะเป็นพลังงานดีๆ หรือภาพสวยๆที่มอบให้แฟนๆได้ติดตามกันตลอด